สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องหวยวันนี้อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการคำนวณหลักสิบบนเหมือนเดิมนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่จะมาถึงนี้ก็คืองวดที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าวันนี้จะได้เลขตัวไหน อ่ะมาดูกันเลยเนาะค่ะ เราก็จะใช้ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาก็จะ เอ่อ มันก็จะออก เอ่อ ตัวบนนะคะ ห้าสี่ เนาะ เลขล่างก็ สามหนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็ทำตามสูตรเลยสูตรหลักสิบบนนะคะ อันนี้แอดคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เลขทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เลขสาม เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้านะคะ อันนี้คือ แอดคำนวณมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใช้เป็นแนวทางในงวดที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มีเลขสาม เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า นะคะ อันนี้ไปจับคู่กันได้เลยนะคะ ใครชอบเลขไหน นะคะ เราก็จับคู่กันได้เลยนะ สมมุติว่า เราชอบเลขเจ็ด เลขเจ็ดก็จะจับคู่กับเจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ มาแน่นอนนะคะ สี่ตัวนี้นะคะ สี่ตัวนี้ อันนี้คือคำนวณ ความเอ่อเป็นไปนะคะ แอดก็คำนวณมาหลายๆลูก หลายๆงวดแล้วนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะ เข้าทุกงวดนะคะ ไม่มาตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ชอบ เอ่อ ทางนี้แล้วนะคะ ก็ให้จับคู่กันได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะ ชอบเลขสาม หรือว่าจะจับตัวอื่นมาใส่ก็ได้ จะเป็นเลขสามห้า สามศูนย์ สามหนึ่ง อะไรอย่างนี้ สามสอง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหก อ่ะ หกศูนย์ อะไรอย่างนี้ หก หกก็ เอ่อ หกแปด หกห้า อะไรอย่างนี้ แล้วแต่คนที่ชอบนะคะ อันนี้คือการคำนวณนะคะ เอ่อ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ กดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่า ถูกไหม บางทีนะคะ มันก็จะเข้าสามตัวเลยนะ แอดก็ลองคำนวณดูนะคะ บางทีก็จะมาสองตัว บางทีนะ อ่ะ สมมุติ อ่าอันนี้เป็นเจ็ด บางทีมันก็ออกออกเฉียงแบบนี้นะคะ บางทีก็จะออกเจ็ด มันก็จะเอ่อออกเจ็ดห้า มาห้อมจะลดตัวนี้มาแต้มหนึ่งนะคะ เอสสังเกตดูหลายๆงวดแล้วนะคะอ่ะใครชอบยังไงก็ลองกัน จับกันดูเนาะ ก็วันนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะใครชอบ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะใครไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปนี้ นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามด้วยนะเผื่องวดหน้าเราจะมีโชคร่วมกันนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมคลิปนี้ขอบคุณค่ะ